คุณมีปัญหาเหล่านี้ไหม วาดคิ้วสองข้าง สูงต่ำเอียงไม่เท่ากันสักที วาดคิ้วไม่จบสักที ไม่รู้จะขึ้นเส้นหลักตรงไหนก่อน หรือเช็คทรงไม่เป็นนะคะ สำหรับช่างสักคิ้วมือใหม่นะคะ ที่มีปัญหาเหล่านี้ที่ครูเอ๋กล่าวมานะคะ หรือผู้ที่สนใจอาชีพสักคิ้วแต่ยังกล้าๆกลัวๆกลัวลงทุนไปแล้วไม่ชอบ อยากให้มาลองเรียนคลาสวาดคิ้วนี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบค่อยเรียนเต็มหลักสูตรค่ะ คลาสนี้นะคะจะเป็นคลาสวาดคิ้วพื้นฐานนะคะ ถ้าผ่านคลาสพื้นฐานได้ คุณจะวาดคิ้วได้ทุกแบบทุกทรง และออกแบบตามใบหน้าลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ในคลาสนี้สอนเรื่องอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในหลักสูตรคลาสวาดคิ้วนะคะ สไตล์ของครูพี่เอ๋เลิฟลี่นะคะ ในคลาสก็จะสอนในเรื่องความหมายของคิ้วนะคะ การวิเคราะห์ใบหน้า คิ้วมีทรงอะไรบ้างนะคะ การปรับแก้ไขคิ้วกรณีเราเจอดวงตาที่ไม่เท่ากัน หรือคิ้วสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ ในการปรับแก้เราจะแก้ยังไงนะคะ ก็จะมีสอนในคลาสนี้นะคะ การวัดทรงคิ้วมาตรฐานแบบละเอียดนะคะ การวัดหัวหุ่นนะคะ ก็จะสอนการวาดหัวหุ่นแบบละเอียดด้วยเช่นกันนะคะ การเลือกทรงคิ้วให้เข้ากับใบหน้านะคะ โครงสร้างคิ้วมีอะไรบ้างนะคะ ระยะห่างของคิ้วเราควรจะกะประมาณไหนนะคะ กรณีที่เราเจอคิ้วที่ชิดตาหรือคิ้ว หรือไม่มีขนคิ้วมาเนี่ย เราจะกะ ตำแหน่งของเราจะสร้างคิ้วอะตรงไหน ก็คือในนี้ก็จะมีสอนนะคะ การใช้อุปกรณ์วัดคิ้วแบบต่างๆนะคะ การสาธิตการวาดคนจริงนะคะ จะมีในเรื่องแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะถ้าเป็นคลาสออนไลน์ หรือทุกคลาสอะค่ะ พี่เอกจะมีแบบฝึกหัดให้วาดนะคะ เป็นกระดาษการวาดคิ้วแบบกระดาษนะคะ อ่า แล้วก็จะมีการใช้บล็อกนะคะสำเร็จรูปเป็นตัวช่วยสุดท้ายนะคะ ก็คือพี่เอกจะสอนในในท้ายๆชั่วโมงนะคะ ก็คือสำหรับกรณีที่แบบบางคนมือแข็งไม่คิ้วฝึกยากนะคะ ก็คือ ในเรื่องการใช้บล็อกเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสุดท้ายที่พี่เอกจะช่วยเสริมไปให้นะคะ เพื่อให้เราวาดง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องการใช้แอปนะคะ แอปเพื่อเอามาวัดคิ้วจะเป็นสเกลนะคะ ที่วัดความ จุดโก่ง แล้วก็ห่างคิ้วท้องคิ้วนะคะ ทำให้เรา ปรับทรงหรือแก้ไขทรงได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นการเช็คทรงคิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสอนในเรื่องการถ่ายรูปมุมกล้องนะคะ อ่าแล้วก็มีการสอนในเรื่องการจัดเรียงภาพนะคะ เพื่อเอานำไปโปรโมทโพสต์ใน Facebook นะคะ เพื่อเป็นงานขายอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้สร้างจุดเด่นของงานของเรานะคะ เพื่อจะ นำสู่ท้องตลาดหรือให้ลูกค้าได้ชมผลงานของเรานะคะ แล้วก็ได้มุมภาพที่สวยงามด้วยนะคะ
สนใจคลาสเรียนแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สวัสดีค่ะ